สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับเซลเบียนะครับ Isuzu คลองสิบธัญบุรีครับ วันนี้เช่นเดิมครับ วันนี้เซลเบียจะพามารับชมรถสวยๆนะครับ รถใช้งานนะครับต่อยอดธุรกิจนะครับ จะเป็นรุ่นไหนอะไรยังไง เดี๋ยวเซลเบียพาไปรับชมด้านหลังกันได้เลยครับ สำหรับรถรุ่นนี้นะครับ Spark หนึ่งจุดเก้า เอส ดี เอ นะครับ ราคาค่าตัวอยู่ที่ ห้าแสนแปดหมื่นเจ็ดพัน บาทครับลูกค้า ตัวนี้มีให้เลือกด้วยกัน สาม สีเลยครับ มีสีขาว สีบรอนซ์เงิน และก็สีเทาแลมโบครับผม สำหรับรุ่นนี้นะครับ เอ่อ เป็นรุ่น Spark เนาะ ก็เป็นรถใช้งานต่อยอดธุรกิจครับ ก็จะเป็นไฟหน้าไฮโดรเจนธรรมดานะครับ มาพร้อมกับตัวกระจังหน้าสีดำเงา พร้อมตัดด้วยสีเทานะครับ ตัวนี้มีการตกแต่งเพิ่มเติมครับ ลูกค้าขอเป็นไฟตัดหมอกนะครับ เราก็ติดตั้งให้มาจากโรงงานให้เลยนะครับ ก็แล้วแต่ลูกค้าว่าชอบแบบไหนอะไรยังไง สามารถทำมาคุยกันได้นะครับ ในตัวของตัวล้อนะครับ จะเป็นตัวล้อกระทะขอบ สิบห้า นิ้วนะครับ เป็นรถใช้งานนะครับ ก็คือช่วงล่างอะไรก็คือจะสมบุกสมบันแล้วก็ประหยัดน้ำมันนะครับสำหรับรุ่นนี้นะครับ ตัวนี้นะครับลูกค้าเลือกเป็นตัวตู้อลูมิเนียมนะครับสองเมตรสิบนะครับ ก็ตัวนี้ส่วนมากก็มี สอง สเปคให้ลูกค้าได้เลือกนะครับ ก็มีเมตรแปดสิบกับสองเมตรสิบนะครับ ตัวนี้ลูกค้าเลือกเป็นสองเมตรสิบ เอาไปวิ่งงานนะครับ ตัวนี้สวยงามนะครับ ใช้เงินหนึ่งรถแค่ไม่กี่บาทท้ายคลิปเดี๋ยวพี่บอกนะครับ ด้านหลังนะครับ มีมาพร้อมกับตัวกันชนท้ายมาให้ด้วยนะครับ ตัวนี้ <coughs> ตู้ทึบด้านในจะเป็นตัวกุด้วยไม้อัดนะครับ มีไฟเลี้ยวให้พร้อมเลย เปิดกลางคืนนะครับ เดี๋ยวเซเบียจะพาไปรับชมด้านด้านในบ้างแล้วกันครับ ตัวนี้ในตัวของ Spark สำหรับรถรุ่น Spark นะครับ ก็เป็นพวงมาลัย <coughs> ธรรมดาเนาะ มีแอร์แบ็กให้คู่หน้าเลยนะครับ วิทยุหนึ่งดินนะครับ สามารถต่อสายชาร์จ ยู เอส บี ได้ แล้วก็สาย เอ ยู เอ็กซ์ ได้นะครับ ตัวนี้พิเศษเพิ่มเติมครับ ลูกค้าแถมกุญแจรีโมทให้ด้วยนะครับ ถ้าลูกค้าบอกว่าติดตามมาจากคลิปนี้เนาะ แถมกุญแจรีโมทให้ด้วยนะครับ เพิ่มความสะดวกสบายในการใช้งาน สามารถกัดดอกแล้วก็ใช้งานได้เลยนะครับสำหรับลูกค้าท่านใดสนใจนะครับ ก็สามารถโทรมาสอบถามกับเซลเบียร์ได้นะครับ ช่องทางติดต่อเบอร์โทรนะครับ ศูนย์ แปด เก้า แปด เก้า เจ็ด เก้า แปด หก สอง นะครับ สำหรับช่องทางเพจนะครับ Isuzu คลองสิบปทุมธานีเซลเบียร์นะครับ ช่องทาง YouTube Isuzu Sale Beer พิมพ์ภาษาอังกฤษนะครับ แล้วก็ช่องทาง TikTok นะครับ พิมพ์คำว่าเบียร์กระบะซิ่งนะครับ ก็ฝากทุกๆช่องทางด้วยละกัน ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้เซลเบียร์ด้วยละกันนะครับ ก็จะได้ไม่พลาดการติดตามคลิปสวยๆ ทุกๆอาทิตย์นะครับ เข้าไปติดตามกดไลค์กดแชร์ได้นะครับสำหรับวันนี้เซลเบียร์ก็ขอตัวลาไปก่อนแล้วกันครับ พบกันใหม่ใน อี พี หน้านะครับ สวัสดีครับ